ทดลองยาครับทุกคน แล้วก็อุ้ยเจ้าเฮ้ยตัวเจ้าเฮิบ ตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี่ยเอาแล้วนะ3 2นี่ไงปลาทำไม ปลาไม่ไข่วิ่งสิครับโอ้ย โอ้โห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 ซ้ายขวาโอ้โหโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเฉยเหนื่อยเฉยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยเพราะฉะนั้นไปให้ไกลไปกูไปแล้วไม่หันหลังอย่าล็อก ดีนะเอ้ยไม่วิ่งตามมานี่หว่า ฮึบ ฮึบ อะไรอะไรมีอะไรไหมมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าไม่มีนะอุ้ยอุ้ยตู่ชิว อุ้ย อุ้ย อย่านะอย่านะ สวัสดีผ่านอะไรนะ อุ้ยตัวเหี้ย นะอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วโอเคน้องไปแล้ว โอเคไปเลยจ้าไปเลยเหมือนกันหายใจเลยอุ้ยตัวเฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย อย่าบอกนะมันจะมี ตอนแรกอุ้ยอุ้ยเม ตายแล้ว อุ้ย โอ้ยวิ่งสิครับวิ่งดิวิ่งดิเผื่อมันแบบอะไรนะน้ำไม่ดีน้ำ แบบอันตรายเลือดสาด ฮึบ เสียงอะไรเสียงอะไร โอ้ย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  เสียงอะไรทุกคนไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไร เฮ้ยตู้เดี๋ยว ทำไมมันปล่อยอะไรมา มันปล่อยอะไรมาทุกคน มันปล่อยเป็นแบบพลัง เดี๋ยว กลับก่อนแสดงว่าเราต้องวิ่งไปเอา หายไปละ เฮ้ยตัวนี้ไม่ทำร้ายเราอ่ะทุกคนตัวนี้ไม่ทำร้าย แต่ตัวนั้นไม่แน่นะเนี่ยตัวนี้ไม่แน่ อย่านะ อย่านะไปซะไปนั่นแหละดีมากเยี่ยม <laughs> สาวบอกให้เปิดไหล โอเคมาถูกทางฮะเราวิ่งอุ้ยจุ้ยเพิ่มเมื่อกี้เหมือนอะไรเด้งๆเฮ้ยมันยืนด้วยมันไม่เด้งธรรมดามันไม่เด้งธรรมดา มันเด้งธรรมดาทุกคน พอดีแล้วอุ้ยเจ็บเฮ้ยตกเอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีอยู่กันหรือเปล่า โปรดให้สัญญาณพี่นิโอด้วยอุ้ย พระเจ้าจอร์จ เฮ้ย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 ตัว อุ้ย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 มีคนอาละวาดอย่าพึ่งที่แบบว่าเขามีการทดลองสมัยอะไรนะสมัยฮิตเลอร์ใช่ไหมอุ้ยแม่ตะเถน มันคอหักแล้วตอนนี้บิดจ้วงเขาโอ้โหตายแล้วเขี่ยวได้ไหมเนี่ยเขี่ยวลงตรงนี้ได้ไหม ไป บอกแล้วมาริโอจะอุ้ยจะกรีดไงก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซ้ำเติมกันก็ได้นะโอเคไหมไม่ไหวแล้ว คุณไม่ดิ้วไม่ไหวแล้วก็อุ้ยน้ำอะไรวะเนี่ยโอ้โหตายแล้วเชื้อโรค โปก อุ้ยเอาอีกแล้ว มีใครเป็น Star Wars แถวนี้ไหมเนี่ย มีใครมีพลัง Force หรือเปล่าอย่ามีอะไรโผล่มาบนหัวเนี่ยนะ อย่านั่นไงนั่นไงนั่นไงเรารู้ไงเอาอีกสักรอบไหมมันไหมสนุกไหมเอาอีกไหมสักรอบหนึ่งมาโยนมาเนี่ยมาเดี๋ยวจะรอรับแล้วเนี่ยแต่ถ้าใครอยากดูชัดๆนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา บอกเข้าใจเลยทุกคนอะไรอะเรียบร้อย เอายาพาราไหมพี่ สักแผงไหม เผื่อจะได้ดีขึ้นตรงนี้ทุกคนตรงนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย โอ้โหเรารู้แล้วไงว่ามันจะมีไอ้ตัว โอเคหนึ่งสอง โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องโอเคเราไม่มารอบสองรอบสามโอเคเดี๋ยวเขาลงไหนมันจะตายเปล่าเนี่ยไม่ตายนะโอเคหนึ่งสองสาม ไม่ตายอะไรเราเกือบตายแล้วเมื่อกี้ แต่แบบทำไมทางไปอุ้ย ตัวนี้เราไม่ชินนะทุกคน จะจับลูกสาวอุ้ยลูกสาวเป็นไงล่ะลูกไปเล่นที่อื่นไป โอ้ยหาขว เจไดมั้งอุ้ย โอ้ยชิวอุ้ยมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งโอ้ยโอ้ยขนลุกขนลุกฟู่ขนลุกฟู่ไปหมดแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหตายแล้วมีฉากไล่ด้วยโอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยไปดิไปดิไปไป โอ้โห นั่นไงฮะ เอาแล้วทุกคน เราจะสวัสดีครับคุณโคต้าที่อยู่ในเรียวด้วยนะครับ สวัสดีคุณโคต้าที่อยู่ในเรียวด้วยนะเราจะไถกำแพงไปคนเราจะเฉ่งกำแพงโอเค ไม่มีอะไรทุกคนเฮ้ยหัวแล้วเนี่ยตายแล้วพี่โอขอไปทางนี้ก่อนนะ เผื่ออุ้ยเผื่อมันจะมีหัวมาไงแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราไม่ควรไปตรงนี้โอเค อุ้ยอุ้ยแม่ตะเถนตะเถนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วเมื่อกี้ดีนะไม่เห็น ดีนะเมื่อกี้มองแชทอยู่พอดี ตุ้งแช่ตลอดเลย โดยเฉพาะนี่ไงมาแล้วเฮึบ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 อุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกบอกเลยขนลุกจังหวะนี้ เดี๋ยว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 มายังมาไหมมาไหมโอเคหายไปแล้วทุกคน อุ้ยเจอน้องอีกแล้ว ไม่เป็นไรโอ้โหไอ้เจ้าหูมันจืดจืดฮึบฮึบฮึบอือหืออือหือตรงนี้มันใกล้กว่าเพราะฉะนั้นนะเราจะ1 2โอ้โหโอ้โหหนึ่งดอกสองดอกไม่เป็นไร เราจะฮึบเราจะไม่กลัวทุกคนเราจะไม่กลัวโอ้โหสวัสดีจ้าน้อง ไปเลยไปก่อนเร็ว Lady first Lady first เร็วอุ๊ยนั่นไง อุ้ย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 เดินไปได้ทุกคนเดินไปได้อย่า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  อย่าอย่าหาทำอย่าหาตุ้งอย่าหาตุ้ง หรือว่าเราต้องไปตรงนู้น เราต้องกลับไปตรงนี้โอ้โห อุ้ย อะไร เมื่อกี้มันอะไรหนีเร็วอย่าอยู่ ผีก็ตายได้นะบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นวิ่งตรงนี้นะทุกคนขอให้เป็นตรงนี้เถอะขอร้องขอร้อง เรียบร้อยโอ้โหชีพหายแล้วมันโอ้โหมันเดินได้ทุกคนนี่มันเดินได้เอาแล้วเอาแล้วมันเดินได้อือหือ challenge จัดเดี๋ยวโอเคมาตรงนี้มาตรงนี้โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้โหไปจืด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 เดี๋ยวทุกคนขอเช็คก่อน ต้องโอ้โห เอาอีกแล้ว เราปรึกกึกกึกกึก ปรึกปรึกกึกปรึกกึกอ๋อนี่ไงมาตรงนี้ไงโอ้โหมาตรงนี้โอเคลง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 ไปเลยเปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย เสียงอะไร โอ้โหเรียบร้อย เส้นทางแห่งความมืดเท่านั้น ที่จะเห็นแสงสว่างโอ้โห ไปละ